คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ารถมินิ MPV Car คันนี้ Toyota Noah สามารถทำความประหยัดได้เทียบเท่ากับรถ Eco Car ที่อัตราสิ้นเปลือง 24 กิโลเมตรต่อลิตร และเป็นปี 2024 เลขไมล์เพียงแค่ 8,000 โลเท่านั้น สนใจรถคันนี้ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดครับ คันนี้นี่คือ Toyota Noah นะครับ Mini MPV Car ที่สามารถทำความประหยัดได้เทียบเท่ากับรถ Eco Car มาแล้วครับ เพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดประหยัดได้ที่ 24 กิโลเมตรต่อลิตร ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เดี๋ยวมาดูสเปคกันดีกว่าครับ นี่คือ Toyota Noah 1.8X Hybrid นะฮะเป็นปี 2024 เลขไมล์เพียงแค่ 8,000 โลเท่านั้น สีดำทั้งคัน ออปชั่นเนี่ยสวยๆ แบบนี้นะหายากมากๆเลย เรียกได้ว่าเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยเลยนะครับมาดูด้านหน้ากันดีกว่าครับ กระจังหน้าของเขาตกแต่งนี่ฮะเป็นแบบแนวนอนนะฮะ แล้วก็ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมแบบนี้ มีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้านะฮะ แล้วก็สีดำทั้งคันไม่มีริ้วรอยเลย สภาพเนี่ยใหม่ออกจากโชว์รูมเลยนะฮะ นอกจากนั้นนะฮะโลโก้นะฮะที่ครอบโครเมียมมานี้ อันนี้คือโลโก้โตโยต้าที่มีในส่วนของการครอบสีฟ้าแบบนี้ด้วยนะฮะ เป็นโลโก้พลังงานทางเลือก ใครที่ต้องการที่จะ save ในเรื่องของการใช้งานประหยัดน้ำมันนะฮะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน นี่คือ Toyota ที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วย คุณผู้ชมครับ และนี่คือไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของเขาเป็นแสง LED นะครับ แล้วก็กระจกไฟหน้าแบบนี้นะฮะ เรียกได้ว่าใสๆเลยนะ คันนี้นะครับ ไฟหน้าไม่มีรอยหินกระเทาะเลย สภาพสวยนะฮะ แล้วก็ขยับขึ้นมาที่ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ในส่วนของสีตัวรถแบบนี้นะฮะ เราจะเห็นได้ว่าค่อนข้างที่จะเห็นริ้วรอยได้เยอะเห็นริ้วรอยได้ง่ายแต่คันนี้ไม่มีนะ คันนี้นะครับเป็นการเคลือบสีแบบเมทัลลิกนะฮะถึง 3 ชั้นนะ เวลาที่เราดูนะครับเราจะเห็นได้ง่ายว่าสีดำเนี่ยจะมีรอยแมวข่วนรอยขนนกนะฮะหรือว่ารอยขนแมวนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่มีนะครับทั้งคันสภาพสวยเดิมนะครับ คือเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่เข้าใจง่าย ดูแลรักษาง่าย จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ ตัวที่อยู่ในรถ Toyota CHR นะครับนี่คือเครื่องยนต์ 1.8 Hybrid นะฮะแล้วก็ตรงนี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัตินะฮะซึ่งเป็นเกียร์อัตโนมัติที่เป็นการขับเคลื่อนแบบ4ล้อหรือว่า E4 นั่นเองนะฮะคันนี้นะครับให้กำลังแรงม้าฮะสูงสุดนะฮะอยู่ที่ 95 แรงม้านะครับแต่ว่าจุดเด่นนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งทำงานร่วมกันจะให้อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 23.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะแล้วก็การใช้งานเนี่ยสามารถ service กับ Toyota ได้ทั่วประเทศเพราะของเขาคือ global product หรือว่าสินค้าระดับโลกนะฮะซึ่งมีศูนย์หรือโชว์รูมคอยดูแลในส่วนของตัวสินค้าของเขานะทั่วโลกอย่างประเทศไทยนะครับเรามีทุกที่เลยห่างกัน 50 กิโลก็จะเจอศูนย์โตโยต้าแล้ว นอกจากนั้นข้อดีอื่นๆก็คือสภาพของเขาครับนี่ครับน็อตฝากระโปรงเราจะเห็นได้ว่าน็อตฝากระโปรงสีเดิมใหม่ๆแบบนี้เลยนะนี่เดี๋ยวผมเกี่ยวตรงนี้ให้ดู สีเดิมสวยเดิมนะครับแล้วก็สภาพเนี่ยใหม่เลยนะนอกจากนั้นยังมีในเรื่องของคานหน้าต่างๆสภาพต่างๆนะเม็ดอาร์ตตัวคานหน้ารวมถึงตัวสีแต้มครับอยู่ครบเลยนะคันนี้ไม่ต้องไปดูอะไรมากครับเพราะว่าคันนี้ใหม่จริงๆนะครับแล้วก็ใครที่กำลังมองหารถยนต์นะแล้วก็อยากจะได้รถคันนี้นะครับอย่างเช่น Toyota Noah คันนี้ก็สามารถมาดูได้ที่ONE2AUTO นะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0616745885 นะครับรถคันนี้นะครับด้านหน้าผมการันตีเลยว่าไม่มีชนหนักด้านหน้าแน่นอนและสภาพสวยสภาพใหม่เลยครับซีรีส์ยางของเขานะฮะเป็น 205/60 R16 ขอบ 16 นิ้วนะฮะแต่ว่าเป็นยางกระทะนะใครอยากจะแบบเอารถเนี่ยคันนี้ไปใช้งานแล้วแต่งหล่อแต่งสวยกว่านี้ก็สบายๆครับก็แค่เปลี่ยนล้อแม็กนั่นเองแต่ว่าตรงนี้นะครับผมแนะนำให้ใช้ไปก่อนเพราะว่าตรงนี้ยางเนี่ยใหม่นะฮะแล้วก็ล้อแม็กสวยไม่มีริ้วรอยเลยนะใช้แบบเดิมแบบนี้ก็ได้ซุ้มล้อสวยๆสะอาดสะอาดนะครับก็ไม่มีริ้วรอยเช่นเดียวกันขยับขึ้นมาด้านบนครับคุณผู้ชมกระจกมองข้างนะฮะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้านะฮะกระจกบานใหญ่หลังคาสูงเวลานั่งด้านในก็ไม่อึดอัดตามสไตล์ของ Voxy Noah เลยนะฮะแล้วก็ออกแบบมาได้อย่างยอดเยี่ยมมือจับประตูคู่หน้านะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถมีระบบ Key Smart Entry ด้วยนะครับซึ่งมี2ขีดตรงนี้เวลาที่คุณต้องการล็อกรถแตะเข้าไปแบบนี้ครับคุณผู้ชม นะกระจกด้านข้างก็จะพับเก็บแล้วก็ไฟขึ้นให้เห็นนะฮะแล้วก็เวลาที่คุณต้องการปลดล็อกรถสอดมือเข้าไปแบบนี้ครับ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะฮะ ถัดมานะครับประตูคู่หลังนะครับก็จะมีระบบ Keyless Go นะครับคือการแตะล็อกรถหรือปลดล็อกรถจากตรงนี้ก็ได้แต่ว่าประตูคู่หลังซ้ายขวาเขาเป็นบานสไลด์ซึ่งเปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ เปิดจากตรงไหนได้บ้างก็จากคอนโซลด้านหน้าจากรีโมทแล้วก็จากมือจับประตูครับก็ขึ้นลงสะดวกครับรถไม่สูงมากใครที่ต้องการให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้รถคันนี้เอาไว้นั่งไปหาหมอไปโรงพยาบาลไปทานข้าวก็ตอบโจทย์แน่นอนครับสะดวกขึ้นไปอีกนะครับ Toyota Noah คันนี้เวลาเราเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวาเนี่ยเขาจะมีบันไดข้างที่เป็นแบบว่ายื่นออกมาแบบสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้ด้วยนะครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายรถของ Toyota Noah คันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าสภาพสวยๆแบบนี้นะฮะหายากมากๆนี่คือ Toyota Noah ที่เป็นระบบพลังงานทางเลือกคือ Hybrid Synergy Drive นะครับประหยัดน้ำมันได้ 24 กิโลเมตรต่อลิตรแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยครับเขาเป็นไฟท้ายแบบ LED นะแต่ว่าตรงนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะมีกล้องมองหลังด้วยใครที่เอาไปใช้งานนะครับถามผมว่าเอ๊ะคันนี้เปิดประตูท้ายยังไงนะครับคันนี้นะครับเปิดได้หลายรูปแบบไม่ว่าจากรีโมทหรือว่าจากคอนโซลภายในแต่อันนี้นะครับมีการดีไซน์ออกมาใหม่นะครับใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นคือปุ่มนะฮะในส่วนของสวิตช์การเปิดนะครับเขาอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะฮะซึ่ง Toyota นะครับเขาไม่ได้ให้มาฝั่งเดียวนะครับเขาให้มาถึง2ฝั่งด้วยกันเวลาที่เราต้องการใช้งานก็สามารถเปิดหรือปิดจากปุ่มนี้ได้เลยครับใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมเราจะเห็นได้ว่าดีไซน์ของเขาค่อนข้างทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของ การใช้งานในยุคปัจจุบันนะเขามีปุ่มทั้งซ้ายทั้งขวาเลยผมเพิ่งสังเกตเห็น แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นน็อตฝากระโปรงด้านท้ายรถเราจะเห็นได้ว่าไม่มีริ้วรอยนะฮะสภาพใหม่นะฮะทุกจุดเลยนะนอกจากนั้นเปิดข้างล่างขึ้นมาดูยางอะไหล่อุปกรณ์แม่แรงคันนี้มาแบบครบแล้วก็จัดเต็มเลยนะครับที่นั่งแถว2ครับนะก็จะเป็นที่นั่งแบบ captain seat แต่ว่าที่นั่งแถว3เนี่ยเขาจะเป็นแบบที่นั่งที่สามารถปรับแล้วก็พับเก็บได้ สามารถเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ด้วยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับถ้าเป็นเบาะฝั่งซ้ายนะครับนะปุ่มเขาจะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นเบาะฝั่งขวา ปุ่มเขาจะอยู่ฝั่งนี้นะครับนะเราก็แค่เอามือนะครับ ดึงปุ่มนี้ขึ้นมานะตามโลโก้เขาเลย แล้วก็ดึงขึ้น ไม่ต้องใช้กิ๊บล็อกแล้วนะฮะเห็นไหมฮะเรียกได้ว่าโอ้โหออกแบบมาดีมากกว่าเดิมด้วยนะครับนะน่าใช้งานมากนะไม่ต้องใช้แรงเลยนะใครที่เรียกได้ว่าแรงน้อยก็ไม่ต้องใช้แรงแล้วเห็นไหมพื้นที่ก็กว้างกว่าเดิมด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าการใช้งานของเขาอเนกประสงค์แล้วก็ใช้งานได้ง่ายขึ้น ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายรูปแบบนะฮะแล้วก็สภาพสวยด้วยครับคันนี้ Toyota Noah คันนี้นะครับเป็นรุ่น 1.8X Hybrid นะฮะรุ่นเริ่มต้น Hybrid นะครับแต่ว่าที่สำคัญคือปีของเขาเป็นปี 2024 ฟังก์ชันเนี่ยเรียกได้ว่าตอบโจทย์ในเรื่องของฟังก์ชันที่ควรมีนะฮะระบบต่างๆ ระบบความปลอดภัยนะกล้องมองหลัง Adaptive Cruise Control แล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้าหน้าจอที่เป็น Android แล้วก็แอร์ปรับอากาศระบบออโต้ที่ Dual Zone แยกซ้ายขวาแบบนี้นะครับสภาพแบบนี้น่าใช้มากๆเลยนะฮะเบาะภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะฮะทั้งคันนะฮะแล้วก็มีในส่วนของตัว Pin Spot นะตรงที่รองก้นแล้วก็พนักพิงนะครับรวมถึงที่เท้าแขนแล้วก็ที่วางแก้วไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำขนาด 7 บาท หรือว่าที่วางแก้วกาแฟต่างๆ มีเยอะมากมายนะฮะในส่วนของตัว แผงประตูหรือว่าคอนโซลต่างๆนะครับนอกจากนั้นการใช้สอยเนี่ยตอบโจทย์ในบ้านเรามากๆ เพราะว่าโตโยต้าคันนี้สามารถ service ได้ทุกที่ประวัติของรถคันนี้นะครับนี่นะฮะเป็นรถนำเข้า 100%แต่ว่านำเข้าโดยอีตันคาร์นะครับไม่ได้โปรโมทให้เขานะแต่ผมจะบอกว่าอีตันคาร์เนี่ยเขานำเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และคันนี้มีเล่มทะเบียนนะฮะสามารถตรวจสอบได้ด้วย ซึ่งคันนี้นะครับรถนำเข้าของ Toyota เนี่ยเขามีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถนำรถคันนี้นะฮะไป service ที่ไหนของ Toyota ก็ได้ครับ ตรงกลางนะฮะนี่คือสภาพของหน้าจอ Infotainment คันนี้นะครับก็เป็นไซส์ใหญ่เลยแหละ แล้วก็เป็นแบบ touch screen ซึ่งหน้าจอเนี่ยสวยมากๆ ให้แสงที่สวยแล้วก็ภาพคมชัดมากๆเลยนะ ใครที่ต้องการที่จะใช้ Google Map ก็สามารถที่จะเอานิ้วแตะสัมผัสตัวไอคอนตัวนี้ใช้งานได้เลยนะ แต่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธอินเทอร์เน็ตกับมือถือก่อนนะครับ นอกจากนั้นนะฮะคันนี้ก็ยังสามารถที่จะฟัง FM AM ได้เชื่อมต่อบลูทูธดูในส่วนของตัว หนังฟังเพลงได้ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับตัวแชร์นะฮะภาพจากมือถือได้ด้วยนะครับนะก็ครบทุกฟังก์ชันนะแล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ เวลาที่คุณต้องการถอยหลังจอดนะครับนะคันนี้นะฟังก์ชันครบในหน้าจอตัวนี้เลยครับ ฟังก์ชันแอร์ปรับอากาศนะครับเป็นแอร์ปรับอากาศแบบออโต้นะครับที่เป็นแยกซ้ายขวา Dual Zone รวมถึงมี rear air ด้วยสามารถที่จะเปิดแอร์แถวหลังได้จากการแตะสัมผัสตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับแอร์เนี่ยก็เย็นฉ่ำเลย เป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลแบบนี้ใช้งานง่ายดูง่ายครับคุณผู้ชมครับเกียร์ครับเกียร์เขาเป็นเกียร์อัตโนมัติ eCVT ที่มีระบบ Shift Lock ด้วยนะฮะใครที่เรียกได้ว่ามีธุระที่เร่งรีบสามารถจอดขวาง แล้วก็ ใส่เกียร์ว่างได้นะครับ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าแต่ก่อนรถที่เป็นรถไฟฟ้ารถไฮบริดเนี่ยเขาจะไม่มีในส่วนของตัว shift lock นะ แต่คันนี้มีมาให้จากโตโยต้าเลย แผงสวิตช์ควบคุมด้านข้างนะฮะสภาพสวยๆเลยนะ ก็มี traction control EV mode Drive mode ที่มี 2 โหมดด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Eco หรือว่า Power นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นโหมด Auto Hold Brake Protection นะฮะ แล้วก็นี่คือ Electric Parking นะครับ มาแบบครบแล้วก็จัดเต็มในส่วนของฟังก์ชันตรงนี้เลยนะฮะ และนี่คือสภาพกุญแจนะครับ เป็นกุญแจแท้รีโมท 2 ดอกเลยนะ ก็มีในส่วนของตัวล็อกรถ ปลดล็อกรถ แล้วก็เปิดประตูทั้งซ้ายและขวานะครับ ตรงนี้ก็สามารถปิดประตูทั้งซ้ายและขวาได้ด้วย นี่ อันนี้สภาพสวยจริงนะฮะ เดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่งนะ เป็นยังไงครับสภาพสวยไหม สวยนะฮะ Toyota Noah คันนี้นะครับ ระบบความปลอดภัยนี่จัดเต็มมาให้แบบเยอะมาก ๆ เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Alert นะฮะ และการขับขี่ที่เน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะฮะ ก็อื่นๆมีเยอะเลยระบบเบรก EBD ABS อะไรเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นนะฮะยังมีในเรื่องของตัว Multifunction นะไฟหน้าเป็นระบบไฟหน้า Auto Headlamp ไม่พอนะฮะมีในส่วนของระบบ ไฟสูงต่ำอัตโนมัติด้วย ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบ rain sensor ด้วยนะฮะ ตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 8,000 โลเท่านั้น ที่สำคัญมีหน้าจอแบบดิจิตอลขนาด TFT 7 นิ้วด้วย เรียกได้ว่าสามารถที่จะเรียกดูข้อมูลหรือว่า MID ได้ทั้งหมดเลยนะ Multi Information Display ตรงนี้สภาพสวยแล้วก็สภาพดีมากครับ และนี่คือที่นั่งแถว 2 ของ Toyota Noah นะครับ ก็เหมือน Voxy ทุกอย่างเลย แต่ว่าที่สำคัญนะฮะ ฟังก์ชันในการใช้งานของเขาก็มีในส่วนของตัว ที่รองแขนตรงนี้นะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลย คือเป็นท่านั่งแบบว่าเหมือนกับกัปตันนะฮะ คือนั่งสบายนะ สามารถเท้าแขนได้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีที่วางแก้วกาแฟ มีที่วางอาหารนะครับ หรือว่าวางในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือไฟฟ้าได้ด้วย อย่างเช่นมือถือหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ นอกจากนั้นนะครับตรงกล่องนะฮะที่อยู่ที่นั่งแถวหน้าเนี่ยเขาจะมี USB port นะฮะ2สล็อตและรวมถึงในส่วนของตัวการชาร์จไฟนะครับ สามารถเสียบปลั๊กชาร์จได้นะครับใครที่ต้องการนั่งทำงานอยู่ตรงนี้ก็สะดวกสบายนะครับนะด้านบนนะครับตรงเพดานเนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวสวิตช์ควบคุมแอร์นะครับซึ่งแยกส่วนจากด้านหน้า สามารถปรับแรงพัดลมทิศพัดลมได้ด้วยรวมถึงอุณหภูมินะครับคันนี้สภาพภายในของที่นั่งแถว 2 ที่นั่งแถว 3 อยู่ในสภาพที่ 10 เต็ม 10 หรือว่า 100%เต็มไม่มีหักคะแนนเลยนะครับสภาพใหม่มากๆนะฮะการใช้งานก็ตอบโจทย์ทุกรูปแบบแน่นอนนะครับนะอันนี้ทั้งกว้างแล้วก็นั่งสบายนะครับใครที่เอาไปใช้ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาและใช้ได้อีกยาวนานเลยครับ คันนี้นะครับคือ Toyota Noah 1.8X Hybrid ปี 2024 เลขไมล์เพียงแค่ 8,000 โลเท่านั้น ผมนะฮะมีความคิดอยู่ว่า จะขายให้กับคุณผู้ชมดีไหม เพราะว่าคันนี้สวยโดนใจ แล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยตอบโจทย์หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาที่ประหยัดกว่าป้ายแดงถึง 1 ล้านบาท แล้วก็ประหยัดน้ำมันนู่นนี่นั่นสภาพนะฮะที่มาแบบ 100%เต็มแบบนี้นะครับหายากมากๆนะตอนป้ายแดงของรถคันนี้ครับ Toyota Noah 1.8X Hybrid เนี่ยเคยขายอยู่ที่ประมาณ2ล้าน3 2ล้าน4แล้วแต่ออปชันนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับอยู่กับเรานะฮะเราขายราคาพิเศษประหยัดกว่าป้ายแดงถึง 1 ล้านบาท เราขายเพียงแค่ 1,599,000 บาทเท่านั้นครับ สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0616745885 หรือว่าช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube เว็บไซต์ ตรงนี้ติดต่อได้หมดเลย เรามีเจ้าหน้าที่คอยบริการข้อมูลตลอด 24 ชั่วโมงเลย รวมถึงเว็บไซต์นะ www.one2auto.com คลิกเข้ามาเลยครับ ข้อมูลเยอะมาก แล้วก็มีการคำนวณค่างวดได้ด้วยครับ ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ ONE2AUTO ของเราเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ
ONE2AUTO จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค